ถามว่าผมว่ากดเข้าไปก็บอกให้กดเก้า
ไม่ได้กดคืออะไรยังไงงงครับผม
เฮ้ยอย่าเพิ่งงงอย่าเพิ่งงงเดี๋ยวที่อย่าเพิ่งงง หมายความว่าให้ผมกดเก้ากสทชบอกว่าเบอร์ผมไปพัวพันเรื่องอะไร
ไม่ได้กดแต่คุณบอกคุณกดกล้าเข้ามายังไงอะไร
อ้าวจะยังไงอะไรก็คุณเป็นคนโทรเข้ามาก่อนในเบอร์เนี่ย 0613120084
ถามว่า กดเข้ามาไหมคุณบอกคุณไม่ได้กด
ก็คุณบอกให้ผมกดไหนละเก้า
อุ้ยถ้าเขาบอกให้ตายก็ไปตายดิ
ไม่ตายจะตายได้ยังไงคุณน่ะตายเดี๋ยวก่อนคุยกันให้รู้เรื่องตอนนี้อยู่ที่ไหน
ยังไงกดเข้ามายังไงทำไม
ถามว่าอยู่ที่ไหน
ไม่ต้องอยาก
อยากรู้ไม่อยากรู้ได้ไงจะมาเที่ยวหลอกกันอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ใช่เรื่องของคุณเองอยากรู้ว่าอยู่ที่ไหน
ไม่ก็ถามว่าสบายดีไหม
แล้ว
สบายดีไหมล่ะ
สบายมาก
อ๋อไม่ต้องกลัว
ห่วงผม
โอเคถ้าไม่ห่วงไม่แน่ใจไม่ห่วงนะ
ครับผม
แน่ใจไม่ห่วงนะ ถ้าให้ห่วงไงก็บอกผมสามารถช่วยคุณได้นะ
สบายดีครับ
สบายดีนะ สบายดีนะ
สบายดีครับ
กินข้าวหรือยัง
กินแล้วครับ
อ้าวแล้ว
ห่วงอะไรผมนักหนาเนี่ย
เอ้าก็ไม่ห่วงได้ยังไง
ไม่ต้องมาเป็นห่วงผม
ไม่ คือหลานผมอะคนหนึ่งก็อยู่ที่นั่นแหละ อืม ก็เลยเป็นห่วงไง
ทำไม
ก็อยากจะรู้ไง
หลานคุณอยู่ที่ไหน
ก็อยู่ด้วยกันกับคุณนั่นแหละแถวๆนั้นแหละ
อย่ามามั่ว
ไม่มั่วมั่วได้ไง เดี๋ยว
หลานเหลนไงหลานชื่ออะไรครับ
หลานผมโรชิเขาเข้าไปอยู่ด้วยกันเขาไปทำงานนานแล้วน่ะ
หลานคุณชื่ออะไรครับ
เออชื่อโรชิ
ชื่ออะไรนะครับ
โรชิโรชิ
โรชิไม่มีครับที่นี่ไม่มีคนชื่อโรชิครับ
อ้าวแล้วอยู่กันหลายคนหรือเปล่าล่ะ
อยู่กันหลายคนแต่หลานคุณมาอยู่ที่ไหน
ไม่ก็อยากรู้เขาติดต่อเขาไม่ได้ไง
ว่าหลานคุณมาอยู่ที่ไหนครับคุณไม่ถามหลานคุณนะว่าหลานคุณจะไปที่ไหน
พวกเขา เอาครั้งที่แล้วเขาโทรมาเขาบอกว่า
อยู่แถวแถว